สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมมอสวัชรากรนะครับ วันนี้จะชวนคุณเนี่ยมาพูดคุยกันในเรื่องของการที่ว่าเราจะสร้างสภาพแวดล้อมนะสภาวะแวดล้อมเนี่ยให้อารมณ์ดีหรือทำให้เรารู้สึกดีได้อย่างไรนะครับ ผมก็มีแค่4เทคนิคนะที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆเนาะเพื่อที่จะทำให้คุณ รักษาระดับพลังงานดีๆเอาไว้นะครับ ไว้ดึงดูดสิ่งดีๆนะครับ ไว้ทำให้คลื่นอารมณ์ของเราผ่อนคลายคลื่นสมองของเราได้พักผ่อนนะครับ มาเริ่มที่เทคนิคแรกแล้วก็คือการทำความสะอาดของห้องนอนนะครับ หรือห้องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณใช้อยู่ประจำ นะครับ จัดของจัดอะไรให้มันเป็นระบบระเบียบนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เรารู้สึกดีนะทำไมถึงว่าอย่างนั้น คุณลองสังเกตเวลาที่คุณออกไปทำงานแน่นอนแหละคุณอาจจะออกไปทำงานตอนรีบๆนะครับ ข้าวของอะไรไม่ได้เก็บ ที่นอนไม่ได้พับไม่ได้อะไรนะครับ แต่พอที่เรากลับมาจากที่ทำงานเนี่ย พอกลับมาเจอสภาพห้องตัวเองมันรู้สึกโอ้ ห้องทำไมมันรกอย่างนี้นะครับ เครียดจากที่ทำงานยังไม่พอกลับมายังเครียดกับห้องตัวเองอีกที่แบบดูไม่สะอาดไม่เป็นระบบระเบียบนะครับ ฉะนั้นแล้ว <laughs> คุณต้องฝึกทำความสะอาดห้องของตนเองแล้วฝึกทุกวันอาจจะ 5 นาทีก็ได้เก็บกวาดเช็ดถูนะครับ ต่อมานะครับเลือกกินอาหารที่มันดีๆต่อสุขภาพของคุณเนาะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าการที่เราหล่อหรือดูดีหรือสวยดูดีมันมาจากภายในนะครับ ภายในสู่ภายนอกนะครับ การที่เรากินสิ่งดีๆเข้าไปมันเหมือนกับบำรุงภายในของเราให้มันดีนะครับ แล้วภายนอกของเราก็จะดีตามไปด้วยนะครับ คุณต้องเลือกกินอาหารที่มันให้ประโยชน์กับคุณนะกินผลไม้นะครับ กินผลไม้ พยายามลดของน้ำตาลหรือ ของทอดนะครับ กินพวกที่มันต้มพวกนึ่งอะไรมันจะดีกว่านะครับ แล้วก็กินผลไม้เสริมไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อบำรุงรักษาร่างกายของเรานะครับ ต่อมาข้อ3นะครับ ก็ฟังเพลงหรือเล่นดนตรีก็ได้นะครับ อาจจะเล่นกีตาร์นะครับตีคอสนุกสนุกหรือคุณอาจจะฟังเพลงดนตรีคลาสสิกนะครับเพลงที่คนดังๆคนสมัยก่อนๆโมซาร์ท บีโธเฟนอะไรที่เขาแต่งที่เขาได้เล่น ในสมัยที่เขาอยู่ มีชีวิตอยู่นะครับ แล้วเราก็ฟังเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะ search ว่า Classical Music for Happy นะครับเป็นดนตรีคลาสสิกสำหรับความสุขนะครับ คุณก็เปิดฟังเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่ามันเพลงคลาสสิกเนี่ยมันจะสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้เป็นคนอารมณ์ดีได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่เชื่อคุณก็ต้องลองฟังนะครับ โอเค ต่อมาข้อที่4นะครับ ก็คือ การดื่มน้ำเนี่ยเป็นสำคัญมากเนาะ พยายามดื่มน้ำ ถ้ารู้สึกกระหายให้จิบจิบน้ำนะครับ จิบจิบน้ำเนาะ มีงานวิจัยเขาบอกว่าดื่มน้ำเนี่ยวันละ8แก้วนะมันดีต่อสุขภาพดีต่อร่างกายดีต่อจิตใจของเราเนาะมัน เวลาที่เรารู้สึกโกรธหรือโมโหเราก็สามารถดื่มน้ำนะครับเพื่อคลายความร้อนคลายพลังงานลบๆพลังงานร้อนๆที่มันอยู่ภายในอ่ะการดื่มน้ำที่แบบ สดชื่นสดชื่นมันจะเปลี่ยนอารมณ์ภายในของเรานะครับ ก็ดื่มน้ำวันละ8แก้วนะครับหรือถ้ากระหายก็ดื่มในระหว่างวันได้นะ แถมนะครับ <laughs> ข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือการที่ เรานอนพักผ่อนนะครับอย่างเพียงพอ นะครับผมบอกได้เลยว่าการที่เรานอนพักผ่อนอย่างเพียงพอมันทำให้เราตื่นขึ้นมาสดชื่นแล้วมันทำให้เรา เวลาไปทำงานโอ้โหมันมีพลังนะครับนอนวันละ 7-8 ชั่วโมงอะตื่นมาโอ้โหสดชื่นแล้วแบบมีพลังนะครับแล้วทีนี้มัน เวลาไปทำงานมันจะไม่เหนื่อยง่ายมันจะไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะครับ <laughs> ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่แบบโอ้นอนดึกนะครับแล้วไปทำงานแล้วแบบโอ้ร่างกายแบบ ง่วงหาวตลอดทั้งวันน่ะยืนทำงานก็แบบโอ้หาวหาวหาวนะครับ <laughs> มันดูเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงดูเหมือนไม่อยากมาทำนะครับฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีๆเข้าไว้นะครับโอเคมาสรุปกันนะมี4วิธีนะครับที่จะปรับสภาวะอารมณ์ของคุณนะปรับสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นเนาะให้สมองของคุณปลอดโปร่งหนึ่งก็คือทำความสะอาดห้องของคุณนะครับทำความสะอาดจัดระเบียบของโต๊ะ ผ้าห่มอย่างเงี้ยนะครับต่อมาข้อ2นะครับกินสิ่งดีๆนะครับที่มันดีต่อสุขภาพนะครับอย่าลืมนะครับว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกหล่อจากภายในสู่ภายนอกนะครับต่อมาข้อ3ฟังเพลง classical music นะครับของโมซาร์ท บีโธเฟนนะครับ หรืออาจจะเล่นดนตรีเล่นกีตาร์เล่นกลองเล่นอะไรนะครับเพื่อ เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับหาอะไรทำที่มันสนุกๆเนาะ นั่นเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกดีนะครับต่อมาข้อ4นะครับดื่มน้ำวันละ8แก้วนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีหรือถ้าคุณ กระหายระหว่างวันก็จิบๆนะครับต่อมา ข้อแถมมันก็คือเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับจะได้มีพลังในการที่จะออกไปสู้รบจากภายนอกนะครับไปลุยไปทำงานนะครับหรือออกไปใช้แรงอะไรต่างๆนะการที่เราพักผ่อนอย่างดีมันสำคัญ ต่อจิตใจอย่างแน่นอนนะครับ ครับท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมมอสวิชลากรขอบคุณครับ